สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้วันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นแรมโบ้ครับ เป็นด้ามไม้พยูงนะครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้ 2 4 6 8 10 11 12 ทั้งโมเสสและรูร้อยเชือกนะครับ ด้ามจะยาว 6 นิ้วนะครับ อันนี้ไม้พยูงลายแดง ลายแดงสวยงามนะครับ สันจะหนา 7 มิลนะครับ เป็นแรมโบ้นะครับ อันนี้เป็นหัวพญานาคนะครับ ลองดูสันหนา 7 มิลนะครับ ไม่เรียวนะครับ มีหมดนะครับ หัวจะเป็นพญานาคนะครับ ผมยาว 12 นิ้วครับ ครับผมจะยาว 12 นิ้วพอดีนะครับ กว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ลายแดงครับ มีฝักท่อ PVC ให้1อันนะครับ มันพกพาง่ายไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ไปไล่ไปสวนฟันหนักได้ครับ ผมครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผม ไม้ไผ่แห้งนะครับ ขาดครับตอไม้ไผ่แห้งนะครับ ขาด ขาดครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งนะครับมาดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ แลมโบ้ครับ ความหนา7 มิล หัวพญานาคนะครับ สันหนา7 มิล ด้ามยาว6 นิ้วครับไม้พยุงแดงครับ มีปากท่อ PVC ให้1 อันนะครับ พกพาไม่ต้องกลัวบาดมือฮะไปไร่ไปสวนตั้งแคมป์ท่องเที่ยวครับ ขายนะครับท่านสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เรามีสินค้าพร้อมส่งนะครับ โทรมาได้เลยครับสอบถามได้ครับ วันนี้วันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับ ท่านสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ